มีใบมีหลอดมันปะ
มีใบมีหลอด
ครับ
ท้องมือแล้ว
เอามาลุ่นเบิง งัวงามห้อยออดครับ
ท้องมือละนมไข่ล่ะ เนาะ
ซื้อแม่เพิ่นห้อง4,000กว่าเจ้าซื้อ4,000กว่านี่
ได้มื้อนี้ใครแน่นอนพอได้ปันหมูกินอยู่นี่
ง่วนจังสีเด้อมันให้ลูกดีง่วนจังสีแล้ว นมติงนมตังจังสีแล้วมันให้ลูกดี อ่างยาว
แก่มากอยู่เนาะเอ้ย
แม่นอยู่นาเนี่ยสิโอมันจังไงเพราะว่าออกค่ารถค่าล่ายากอีก
ค่ารถกับบ่ดีแล้วให้ลูกพี่แล้วไทยรถแล้ว
เนาะ
ไล่สดไปรถแล้ว
อ่า
จับรถ นี่แน่ล่ะ
จักเดือนละครับนี่ท้อง
ห่วยมันไก่สิออกแล้วเจ้าเบิ่งนมมันแน่นี่มันคว่ำ
มา อัน
จังหวะล่ะ
กำหนดก่อนมันประมาณวันที่อันนี้แต่ผมว่าบ่ฮอดดอกมันได้ใบมันสิเป็นกรกฎาคมแต่ว่าผมว่ามันสิออกก่อนอยู่
มือละตัวนี้ คว่ำมือ ฮะ เส เดี๋ยวนี้
ก่อนหรือหลัง21วันน่ะถือว่าปกติ
โอ้ยบ่ใช่ปัญหาดอกซ้ำได้
ครับ ใน
แผลเก่ามันอ้ายแผลเก่ามันครับ
มันเป็นแผลเก่ามันคือดอก
โอ้ ในใบกำหนดคลอดมันเป็นกรกฎาเนาะเดี๋ยวนี้ก็ปลายมิถุนาแล้ว
ผมว่ามันบ่ฮอดมันสิได้ก่อนอยู่
แม่น
ครับ
เป็นหัวแม่เก่า
ว่าแม่พ่อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มครับผมวันนี้พาพี่พน้องมาทางตลาดโคกระบืออำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครครับผม เปิดทุกวันอังคารครับมาพบมาพ้อกันได้ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 28 ครับมิถุนายน 2565 มื้อนี้ก็มีพี่มีน้องมารอเบิ่งงัวแล้วก็มีงัวให้ชมให้ต่อรองอยู่ครับพี่น้อง เอาราคาสิเป็นจังไดพาพี่พาน้องไปเบิ่งนำกันครับผม อย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผม ไปครับผม
ไงเจ้า นี่ไงวะครับ
ได้หยังมาพอดำมื้อนี้ แม่สาวนะครับเนาะของห้อยกุ้ง
ค่ะแม่สาวค่ะ
เท่าไดครับเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้35,000 บาท
ต่อได้เนาะครับเนาะ
จ้าต่อรองได้
35,000สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณ130ไปแล้วค่ะ
130แม่พันธุ์แม่บล็อกเครื่องดำครับพี่น้อง
บ้านพง
เขาบ่ฮันโปงเนาะบ่ได้หัวหลุนเนาะ
ได้ ปี2 เดือนค่ะ
ลึงชัดเจนครับพี่น้อง35ต่อรองได้ครับผมได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ค่ะ ได้มาตัวเดียวนี่แหละค่ะ
ตัวเดียวเนาะครับเนาะ 35เอาฝากเบอร์โทรครับผม
ค่ะ 098
098
225
225
4628
4628
ค่ะห้อยต้อยห้อยกุ้งอำเภอสว่างแดนดินบ้านน้องชาติค่ะ
ครับผม
มีรถรับส่ง
อ่ะฝากไว้นะครับเด้อเอาขอบคุณครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ ได้แม่พันธุ์แม่บอกครับมาฝากพี่ฝากน้อง35ยังต่อรองได้ เอา สูงดีอยู่ครับแม่นี่ก็ได้เป็นตาใหญ่เป็นหนาอยู่ดอก
เดี๋ยวบ่ได้ขายอยู่เด้อน้ำโทรศัพท์ผู้ใดก็ประมาณแท้
เอามาทาง สาวงามสองสาวครับ เป็น แม่
ตัวนี้ แม่สาวตอนนั้นผสมแล้วครับ
แม่สาว เอาทั้งแม่ผสมแล้วนี่แม่ผสมแล้วนี่จักเดือนเนาะครับเนาะ
แม่ผสม ได้เดือนกว่าครับผ่านรอบมันละ
เดือนกว่าผ่านรอบใส่ยังครับมา
CY 133
CY 133เดือนกว่าเนาะครับเนาะมีใบมีหลอดบ่ครับ
ครับ มีครับ
มีใบมีหลอดครบเนาะเพิ่นยืนยันว่ามีใบมีหลอดมีเอกสารครบ เป็นลูกที่ใดครับในท้อง
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับลูกแรก
แม่สาวเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้เลยครับตัวนี้ สูงดีอยู่สูงเท่าใดเนาะห้อยเนาะ
ห่วยสิบ่140ขึ้นอยู่
145เนาะครับเนาะน่าจะได้บวกลบพี่น้อง
ครับ
สูง145เครื่องดำครับพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดละ70,000ครับ
70,000นะครับเนาะ ทอง CY 133ดนไปแล้วก็ครับทองจักเดือนก็
ได้เดือน7 มื้อเนี่ยครับ
เดือน70,000นาะครับเนาะ เปิด70,000ต่อรองได้
ครับผม
พวก ตำนี้ทกถอนนี่ประกันให้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ค่าทกค่าถอนประกันให้แล้วก็แม่สาวเนาะนี่
แม่สาวครับ
แม่พันธุ์แม่บอกโอ้หลังตรงดีครับพี่น้องหลังยาวดี
สีแดงครับ
แดงเข้มๆโอ้ลึงครับชัด ตัวนี้ก็ได้ สูงกับใกล้เคียงกันครับพี่น้องประมาณ140บวก145ประมาณนี้แหละพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับแม่สาวตัวนี้
ตัวนี้มัน75,000ครับ
75,000นะครับเนาะแม่สาวแม่พันธุ์แม่บอก ฝากเบอร์โทรครับผม
088
088
328
328
3270
3270ห้อย
หอยเตี้ยบ้านหวาย
ห้อยเตี้ยบ้านหวายสว่างแดนดินนะครับเนาะ
ครับผม
มีรถส่งบ่ครับของเรา
มีครับมีครับ
มีรถพร้อมส่งเนาะ
ครับ
ไก่ๆกับคุยกันเบิกเอาขอบคุณครับผม
ครับครับผมครับ
ฝากด้วยครับเด้อคนใดแม่ ทับแล้วทองแรก CY 133เนาะครับเนาะ
ครับผม
ได้ประมาณเดือนหนึงแล้วก็แม่สาวแม่ฟันแม่บอกครับมักตัวใดก็มาคุยกับเพิ่นเบิก ฝากไว้ครับพี่น้อง
แพงแล้วห้อง35ขายบางเศร้าหนึ่งเฮ็ดจังได๋
แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวเมีย ตอนนี้แม่ ทับแล้วใส่หยังครับไป
17 เมษา
17ใส่สติงเล่17 เมษา
ใบรอดมีอยู่รถ อยู่ไกลบ่ได้มาเอามา
17 เมษามีใบมีหลอด ยืนยันแม่นบ่ครับว่ามีใบมีหลอด
ค่ะยืนยัน
ท้องสติงเล่
มีใบมีหลอด
17 เมษา พฤษภามิถุนาก็ประมาณ
2 เดือนไป
2 เดือนกว่า ใส่สติงเล่เป็นลูกที่ใดครับในท้อง
ลูกที่สามในท้อง
ถ้ามี ลูกที่3เนาะ สูงก็ประมาณ140บวกครับพี่น้อง
146
146บ่
ค่ะ
แล้วก็ลูกแดง
ลูกแดง
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด75
75,000ซื้อ2ได้3เนาะครับเนาะ
2ได้3
75,000อ่ะฝากเบอร์โทรครับผม
ลูกสาวเพิ่ นอยากแยกแล้วล่ะลูกสาวแต่ว่าบ่แยก
มีคนอยากมาขอแยกอยู่แม่นบ่ลูกสาวแดงๆ ลูกสาวก็สูงประมาณเกือบๆ120แหละพี่น้องประมาณ120ลูกสาวคนนี้
ใบหลอดมี CY133
โอ้เป็นลูก CY133 ลูกสาวคนนี้เนาะ
ค่ะ
เป็นลูกหลอดครับ มีของเพิ่นบ่มีเอกสารของเพิ่นบ่
มีค่ะมี
ลูกเพิ่นก็มีเอกสารเป็นลูก CY133 มาซั่นห้อยเพิ่นว่า ถ้าพี่น้องมากระจังมาขอเบิ่งเอกสารเด้อทั้งของแม่ของลูกนะครับ เปิด 75,000นะครับเนาะต่อรองได้
ต่อรองได้
ฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
093
093
610
610
7781
7781ห้อยอ้อยแม่นบ่
แม่อ้อยงัวงามค่ะ
ครับทางวาริชภูมิมิโลทรงนะครับเนาะของเขา
วาลิต รถส่งเรียบร้อย
ครับผมขอบคุณครับ ฝากไว้ครับพี่น้องแม่ลูกแม่ขาวลูกแดง มาก็มาเว่ามาคุยกับเพิ่นเบิ่งครับผม
เราออกของแท้เนาะ
คนยางว่าซื้อรถ ยางมากก็ซื้อรถตัวนั่งขายอยู่นี่ตัว นี่แหละว่าพี่ ให้พวกหนามันไทยทำให้ดูหนิแม่
อ่ะ
โทน้ำตัว
งัวงามห้อยทมครับเป็นเขาก็มาสวยๆ นอนตื่นสวยบ่พอทม
ตื่นสวยหัวหน้านอนตื่นสวย
<laughs>
ดำหน้าดำหน้า
นาฬิกาปลุกบ่ปลุกบ่
ครับครับครับ
หรือนาฬิกาปลุกอยู่แต่ว่าดับนาฬิกาปลุกไว้นอนเสย
ดับไว้ดับไว้หัวหน้าดับไว้
<laughs> มันเมื่อย
ดับไว้เมื่อยไปเฮ็ดเรียกเนาะ
ครับ อ่ะมาทางตัวแรกของห้อยทม
ครับ ครับ
ตัวนี้ทับไปแล้วเรื่องไหนครับ
ทับตัวครับได้เดือนหนึ่งครับพี่
ทับตัว เดือนหนึ่งนะครับเนาะ
ครับผม
ครับตัว1 เดือนเป็นลูกที่ไหนนะครับนอนในท้อง
ลูกสาวหัวสาวครับห้องแรก
โอ้ท้องแรกเดือนหนึ่ง
ครับ
สูงประมาณ140 เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ เปิดไป46,500ครับ
46,500ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
เลิกดีอยู่พี่น้องแม่นี่ ทกถอนประกันให้เนาะครับเนาะ
ทุกวันประกันครับ
เครื่องดำ
เที่ยง
สี่เท่าไหร่ก่อน
46,500ครับ
46,500อ่ะยางดีครับพี่น้องยางให้พี่น้องเบิ้ง บ่มีถกมีถอนแล้วก็ ตัวได้อีกครับของเขา
นี่ครับสองตัวนี่ละ
สองตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ท้องแก่แล้วตัวนี้เลย5 เดือนแล้ว
ท้อง5 เดือน
ครับ
ใส่หยังเนาะไว้เนาะตัวนี้
ไปที่ F31 ครับ
KF31
ครับ
มีใบมีหลอดบ่ครับนี่
นี่ครับผมเอาไปแล้วมาในหัวหน้าเฮียน
มีใบมีหลอดอยู่แต่ว่ายืนยันว่ามีแม่นบ่
ครับแม่ ครับนี่ ครับนี่ประกันตัวท้องได้ครับตัวนี้
ครับเอา ตรวจทองได้เลยเนาะครับเนาะจักเดือนแล้วก็ครับนี่
5 เดือนครับ
5 เดือน
ครับ
โอ้แผ่นหลังครับพี่น้องตัวนี้หนาดีครับแผ่นหลังเพิ่น สูงประมาณ137 18ครับ37 38ประมาณนี้พี่น้อง เกือบ140อยู่ครับพี่น้องตัวนี้
นมมันลงเลยครับหัวหน้าแดงนมมันลงแล้วครับแดงนมมันลงแล้วครับ
เปิด นมลงแล้ว อ่ะพี่น้องเบิ่งนมเพิ่น
5 เดือนแล้วมันตั้งเต้าได้
ลูกที่ไหนครับนี่ในท้อง
หัวสาวครับ
แม่สาวคือกัน
ครับแม่สาวทองแรก
ท้องแรกคือกันเอาเปิดเท่าไหร่ครับแม่สาวท้องแรกตัวนี้
เปิดไป48,500ครับ
48,500
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็แม่เนาะครับเนาะของเฮา
แม่ สมแล้วคือกัน
แม่สูงๆ นี่สมแล้ว
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่า ใส่พ่อหยังครับตัวนี้
KF68 ครับ
KF68
ครับ
มีใบมีหลอดอยู่บ่
มีคือกันครับ แต่ว่าผมบ่ได้ติดแบบว่ามันฝ่าวมันตื่นสวย บ่เห็น
ตื่นสวย บ่ได้เอามา
แม่น
เอาพี่น้องก็จังมาขอเบิ่ง ถ้ามักก็ได้
ครับ
กินยาดีเนาะ
กินยาดีครับ
เลี้ยงดี ยาดี
เลี้ยงหัวหน้า
ครับ ตัวนี้สูงอยู่ประมาณ 145 น่าจะได้ครับพี่น้อง ตัวนี้ ท้องจักเดือนแล้วก็ครับตัวนี้
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่า สิเข้า 4 เดือน แต่ว่าบ่ทันตรวจเนาะ
ครับ ยังบ่ตรวจ
ยังบ่ทันตรวจท้อง
ตัวท้องมาตรวจได้เลยครับ บ่เป็นหยัง
มาคุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ
บ่มี ถ้าอยากเสีย คันมันมีคันเสียเอา
ตรวจ ว่างได้เกาะ
คันมันมีให้เจ้าของงัวเสีย
ถ้ามันมี ให้เจ้าของงัวเสียบวกกับราคางัวเนาะครับเนาะ
ครับผม
แล้วก็
คันมันบ่มีผมสิเสีย
ถ้ามันบ่มี ห้อยทมสิเป็นผู้ออกให้ค่าตรวจ
ครับ
มาตรวจเบิ่งนำกันเลยก็ได้เนาะครับเนาะ นัดหมอนัด
ครับ
อันนี้มาตรวจพร้อมกันเบิ่ง
ครับ คันอยากตรวจ คันบ่อยากตรวจก็บ่เป็นหยัง ซื้อเลยก็ได้ครับ
ครับผม
บ่เป็นหยัง
แต่ว่าก็ประกันให้บ่ถ้าบ่ตรวจ
ครับประกันให้ครับ
ท้องแรกเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ได้
ครับ แต่ว่าตัวนั้นเขาได้เดือนเดียวครับ
ประมาณ 3-4 เดือน ตัวนั้นเดือน
แต่มันทั่วไปเดือนเดียวเนาะ
เดือนเดียวตรวจยังบ่ทันชัดครับ
ตรวจไปก็บ่พอ
จัก 45 มื้อหรือ 2 เดือนก็สิชัดขึ้นครับ อุลตราซาวด์
เห็นครับ
เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่ สูงๆ นี่
ราคา 48,500 ครับ
48,500 นะครับเนาะ เอา 48,500 ตัวนี้
48,500 ซ้ำกัน
ซ้ำกัน
ครับ
ซ้ำกันทั้งสามตัวบ่
ครับ ตัวนั้น 46,500
โอ้ ถืกกว่าหมู่เนาะ ตัวนั้นเพิ่นอยาก
ต้นทุนมาต่ำ
ต้นทุนมาต่ำ เพิ่นอยากบ่สูงส่ำหมู่ตัวนั้น เอาฝากเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทร 088 ครับ
088
534
534
0046 ครับ
0046
ครับ
ห้อยทมเนาะ
ครับ
ทางหนองชาติสว่างแดนดิน
แม่นครับ
ครับผม เอามักตัวใดก็มาคุยเบิ่ง มีรถส่งนะครับเนาะของเฮา
มีรถส่งครับ มีรถส่ง
เอาครับผม
100 โลส่งฟรีพร้อมหัวหน้า
ครับผม 100 กิโลส่งฟรีครับ ฝากไว้ของห้อยทมทางสว่างแดนดิน เอาขอบคุณครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ห้อยยงได้หยังมา
พูนพูน
ครับผม ควายเนาะ
ขนหางครับ ขนหาง
ครับผม เอาเดี๋ยวไปเบิ่งควายห้อย งัวห้อยออดกันครับพี่น้อง เพิ่นมาใหม่ ตื่นสวยคือกันบ่ทางนั้นก็ได้ มาหางัวหรือหาควายคุณพ่อ
โอ้ย มันเบิ่งตลาดใหม่นี่ล่ะ
ครับ มาแต่ทางใดพ่อ
พรเจริญมาพุ่นล่ะ
พรเจริญพุ่น เซกาพุ่น โอ้ มาแต่ไกลเติบพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว วันที่
18 19 กรกฎาคม แต่ผมว่า
อะไรของคามันกูบ่า
46,500
นี่บ่ เอิ้นบ่
เออ เราห้อง
รอดซี่บ่ได้บ่เฮ้ย
เออ จังหวัดสันวาน
ผลเดี๋ยวน้องซื้อ
อย่าด่าเด้อ อย่าด่าเด้อ บอกกันไป บอกกันไป คันมันต่ำสีอ้ายสิซื้อปั๊บบ่ได้เด้อ
แม่น
มันมีอยู่เด้
แม่น แม่น
บ่มันขี่คนเด้
ท้องใกล้คลอด ห้อยทมมาต่อเพิ่นตำสี่
เอาสิไปรถต่ำมาจาก 3,000ไปไอ้ซื้อให้เอา
ใส่ว่าเก็บ68พุ่นนะพี่น้องเอ้ย
บ่เอามารวดต่ำซีมารวด
เอาแบบเป็นตาได้ซื้อได้ขายกันลงไปเอา45
บ่ว่าเอา37เอา
โอ้ย
เดี๋ยวเงินให้เอานี่
ครับ
รับให้รวดเอาอยู่บ่
โอ้ยแต่ยอดให้4,700ก็ยังบ่ได้ให้เรา
เอาอยู่บ่
โอ้ยยอม
ได้ก็ต่อเอาอีหล่ะ
37ได้บ่ พอกัน
มันพอเลี้ยงอยู่ดอกงัวน่ะนะ
ท้องใกล้คลอด เครื่องมาแล้วนมมาแล้วแม่นี่ สูงกับประมาณ135ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ออด เอา4,800ด้วย 4,800จบเลย
เราให้งามอยู่นะ ขายซะ ว่ากินตัวกินเตี้ยดอกซื้อรถอ้ายไปขายเศร้าเจ็ดหกกัน ได้อยู่ดอกกำไรกัน
จบแล้ววะ
เรียบหลาย เรียบหลายมันแพง
ฮะ
เลี่ยมกันมิน
ได้กันแล้วตัวนี้24,800ครับผมแม่สาวสาวน้อย สูงกว่าประมาณ130ประมาณนี้แหละพี่น้อง
พันกว่าไป
24,800ของห้อยออด ห้อยดิด ได้แล้วหมานแล้วมื้อนี้ได้แนวไปค้าไปขายแล้ว
มาก็ต้องซื้อ
ครับบ่ได้ขายก็ต้องได้ซื้อแม่นบ่ครับผม จังสิหมานจังเข้าตำรา
ตัวแม่พร้อมได้พร้อม นุ่มสี่ขึ้นหลังตัวแม่ นุ่มสี่ไปลาตัวปู
ตำราเขาวางใดก็ห้อยทม
นุ่มสี่ขึ้นหลังตัวแม่ครับพ่อน่ะ
นมซี่ทั้งหลังตัวแม่
ครับผมกันสี่แบงหน้าตัวผู้วัดปีครับ
คันบ่แม่อันตัวนี้ตัวผู้หรือตัวแม่ตัวนี้ตัวแม่
จ้า
แต่บ่แม่นมาทับหำห้อยทมเลยแม่นบ่
แม่นครับแม่นแม่นพ่อน่ะแม่นแม่นตัวแม่ครับตัวแม่
ตัวแม่เนาะ
ขึ้นหลังครับ
โอ้ผมอยากนำไปเบิ่งเด้ออกลูกเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะแม่นบ่เนาะ
ไอ้ว่า
มันส่งให้บ่
ยังไม่คุยเลยจ้ะ
ฮะ
ไม่ถาม
เขาได้เอารถเฮามาบ่หรือจังใด
ไม่จ้ะเอากระบะ
โอ้เฮาเอารถเฮามา เพิ่นอยู่คำตะกร้า มันก็บ่ไกลเด้อล่ะ
ก็บ่ไกลกันดอกเพิ่นอยู่คำตะกร้า
เพิ่นไปส่งให้
ก็บ่ไกลดอกว่า
พอเลื่อนเดียวขัวไป
ครับ
2 โลก็ฮอดบ้าน
43มันบ่ ตกแตกกันแล้ว
43,000
ครับ 43,000เอาได้กันแล้ว
ต่อให้ลูกให้เต้ากันเขาบ่เอาก็เอาผมเอาก็ได้ราคาผมต่อแล้วผมบ่ให้
โอ้ห้อยออดหมานแล้วมื้อนี้ทองไก่คอด มาทางงัว งามห้อยเบ้นครับพี่น้อง แดงจึงครึ่ง ท้องว่างเรื่องใดครับหรือทับแล้ว
ม่านครับใกล้จะออกแล้ว
มานใกล้คลอด
อีกเดือนหนึงครับ
อีกเดือนหนึ่ง
เดือน
กำหนดคลอดมันมื้อใดจำมื้อได้บ่
บัวเนี่ยครับ
เดือนหน้าเนาะแต่ว่าจำเดือนได้
ครับ ครับ
เดือนหน้า ก็นมลงแล้วพี่น้อง วันที่เท่าไหร่ก็พอ
15 สิงหา
10
ใบยังบ่มากเลย
บ่ได้เอามาแล้ว
กำหนดคลอด15 สิงหา แต่ว่าก็บวกลบครับพี่น้อง ประมาณ20 15 20มื้อบวกลบได้กำหนดคลอด ใส่พอหยังไว้
มันใส่บัก
กาเล็ดเพื่อหุ่นตั้มนี่แหละไปมันอยู่เงี้ย
ใบอยู่เงี้ยเนาะบ่ได้เอามา
ครับ
พ่อเหยื่อเพิ่นว่าบ่กาเด็ดกาหุตันว่าท่านพี่น้องตัวนี้เอากา ถ้ามักกะจังโทรมาสอบถามรายละเอียดกับเพิ่นอีกเทื่อนึงเพราะว่าใบหลอดเพิ่นถิ่มอยู่เฮือน ประกันให้แม่นบ่ว่ามีใบมีหลอด
มี
มีใบมีหลอด 100% ประกันท้องพร้อมมีใบมีหลอดผสมหลอด 100% เงาหางบักใหญ่เครื่องอม เปิดเท่าไหร่ล่ะ
เปิดได้70ครับ
70,000เนาะ สูงประมาณ145ครับพี่น้อง เป็นลูกที่ใด
ลูกที่สองครับ
ลูกสองเนาะ ใหญ่เลิกครับ นมก็มาแล้วพี่น้อง นมเองเลียงแล้วเริ่มมาแล้วใกล้คลอดเปิด 70,000เอาผู้ใดมักแม่ใหญ่ๆ ใส่พอหลอดบ่ฮุดตั้นกะเคฟบ่ซั่นกะจังสอบถามรายละเอียดกับเบอร์โทรเพิ่นเดี๋ยวผมสิ ฝากไว้ให้เอาเบอร์โทรครับผม
082ครับ
082
22
22
932
932
78ครับ
78ห้อยเบ้นเนาะทางเจริญศิลป์
ครับ ครับ
เจ้าของพื้นที่มีรถส่งเนาะห้อยเนาะ
ครับ
อ่ะไกลๆก็คุยกันเบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นได้แม่ทองใกล้คลอดมาฝากพี่ฝากน้องครับของห้อยเบ้น พวกตำนี้ทกถอนนี่ประกันให้เนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ท้องใกล้คลอดแล้วพี่น้อง 70,000ใส่พอหลอดไว้ หางก็ยาวดีพี่น้องโอ้เกือบตกดินเลยหางแม่นี่ เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
โอ้ห้อยสร้าง เป็นเกียรติเป็นสีแก่ตลาดเจริญศิลป์ขนาดมื้อนี้ห้อยสร้าง
มันสิได้
วางได้ก็สโลแกน
สร้าง
สโลแกนวางได้ก็
คุณแผนตายหมดเหลือแต่คุณช้าง
นี่ของแท้ครับนี่ ห้อยสร้างทั้งแต่เก่าเห็นเพิ่นอยู่ทั้งตลาดห้วยหินลาดกุลคำครับมื้อนี้เพิ่นมาทั้งเจริญศิลป์
สร้างก็สร้างน้อยดอก
<laughs> สร้างน้อยบ่ สร้างน้อยงาบ่มีว่าซั่นว่าห้อยนัดว่า เอาไปส่งกันแล้วทั้งนั้น พี่น้องทั้งพรเจริญแมันบ่ ได้กัน ครับผม พรเจริญท้องใกล้คลอดเพิ่นได้กันแล้ว 43
3 ตัวแสนสองมันแม่นความช่วยวางอะ
รถบ่สนับสนุน
เห็นบ่
ของอัน
ของเอามา
ห้อยใดก็เฮ้ยอยู่ในรถนี่
เจ้าของนั่นสองตัวก็ได้
ห้อยหยังก็เฮ้ยซื้อเรา
ห้อยห้อยห้อย
ของเจ้าอยู่บ่นี่
ครับ
ฮะ
เออลง
แม่มัน เนื้อ เท่าไหร่แล้วครับเนื้อนี่
30 พิเศษนี่ครับ
30เท่าไหร่ก็
35
35ต่อได้บ่35
ใช่ครับ
เอาผู้ใด หาเนื้อ ไปใส่การใส่งาน 35 มันบ่เคยมีลูกเลยบ่เรื่องใด
มีลูกหนึ่งนะครับ
มีลูกหนึ่ง
ครับแล้วสมบูรณ์
มันสมบ่ติดวันเถอะ
ครับ
เออ
ลูกแรกตัวแม่
ลูกแรกมันเป็นตัวแม่แล้วก็มันสมบ่ติด เป็นหยังเนาะคือสิสมบ่ติดเนาะ สมโตสมหยังก็บ่ติดบ่
ครับ
อ๋อขอบคุณหลายๆครับห้อยเว้นเพิ่นเติมพลังงานให้กาแฟกับ เป๊ปซี่ครับ35เนาะห้อยเนาะ
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้แล้วก็แม่สาวน้อย
95ครับ
25ต่อรองได้ เอาตัวนี้ถือลงมาครับพี่น้องผู้ใดงบประหยัดอยากได้งบไปเลี้ยง25เอาฝากเบอร์โทรไปนะห้อย
093
093
340
340
1330
1330ห้อยเอ็มทั้ง
บ้านหนองแวงครับ
หนองแวงบ้านเหล่าเจริญศิลป์นี่เนาะครับเนาะมีรถส่งอยู่นะครับของเฮา
ครับ
อ่ะไก่ๆก็คุยเบิ่งเพิ่นได้สายเนื้อมาฝากพี่ฝากน้องเคยมีลูกมาแล้ว แต่ว่าสมบ่ติดว่าซั่นเพิ่นว่าเป็นหยังบ่นี่พี่น้อง
จกดู
โอ้จกดูมีปัญหามดลูกอักเสบไปเนาะครับเนาะอ่ะ แล้วก็ได้สาวน้อยครับมาฝากพี่ฝากน้องเอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผมฝากไว้นะครับเด้อพี่น้อง ตัวใดตอกหลักอยู่ในห้อย
โอ้เป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูกบ่
ครับผม
แล้วล่ะลูกเพิ่น ลูกกำลัง ขี้ดื้อ หารอกินยาอยู่พุ่น ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะลูกเพิ่นนี่
ตัวแม่ครับ
โอ้แม่ลูกลูกตัวเมีย เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้15ครับ
150,000
ครับ
150,000แม่ลูกลูกตัวเมียตอนนี้แม่ท้องว่างหรือทับแล้ว
ครับแล้วครับได้5 เดือนแล้วครับ
ครับ5 เดือนใส่พ่อหยังเนาะครับไปเนาะ
บิ๊กเบิร์ดครับ
บิ๊กเบิร์ด
ครับผม
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครับ ลูกก็เป็นลูกช้างอุดรครับ
ลูกช้างอุดรแล้วก็ทับบิ๊กเบิร์ดได้ยักเดือนครับบิ๊กเบิร์ดนี่
5 เดือนนะครับ
5 เดือนประกันท้องให้บ่
ประกันครับผม
เป็นลูกที่
แรกครับลูกแรกลูกสองให้ท้อง
ตัวนี้ลูก
ลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกแรกนี่ลูกหยังก่อนล่ะ
ลูกช้างอุดรครับ
ช้างอุดรลูกแรกลูกสาวช้างอุดรครับพี่น้อง
ครับ
แล้วก็ได้ท้องนี่ท้องบิ๊กเบิร์ด5 เดือนประกันท้องให้เนาะครับเนาะ
ท้องให้ครับ
เปิดที่150,000
ครับผม
อ่ะฝากเบอร์โทรครับผม
093
093
717
717
3114
3114ห้อยเอก
ห้อยเอกครับ
ทางสว่างแดนดินเนาะครับเนาะสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง140ครับ
140เอาพี่น้อง ได้ แม่ลูกลูกโตแม่ อ่ะมากับมาเว้ามาคุยเบิงสายพัฒนาเนาะครับเนาะ
ครับผมพัฒนาครับ
อ่ะ เปิดไว้150,000ให้พี่ให้น้องได้ต่อรองกัน คุยกันได้เนาะครับเนาะราคานี่
ได้ครับ
อ่ะต่อรองได้ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับครับผม แล้วก็อีกตัวหนึงนะครับเนาะ ตัวนี้แม่สาวป่ะครับนี่ แม่สาวแม่พันธุ์แม่บล็อก สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูง132ครับ
132เนาะวัดเรียบร้อย
ครับผม
หัวบักใหญ่ คอใหญ่ แข้งขาใหญ่เอิก บักเท้า สูงเท่าไหร่กันล่ะครับนี่
132ครับ
132เอาให้เบิ่งไกลๆครับพี่น้องแม่พันธุ์แม่บอกเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไป11ครับผม
100,000เนาะครับเนาะเพิ่นเป็นลูกพ่อใดเนาะฮะ
เป็นหลานป้าปังครับ
หลาน ปังแปดริ้ว
ครับผม
เอาผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอกอยู่ เปิดเท่าไหร่กันล่ะครับแม่นี่
เปิด11ครับผม
100,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้ เบิ่งถ่ายเพิ่นกันนะพี่น้องผู้ใดมัก หลานปังครับหลานเจ้าปังพี่น้อง เอา ฝากอีกจักบาทนะครับเบอร์โทร
เบอร์โทร 093
093
717
717
3114ครับ
3114หอยเอกเนาะทาง
สว่างครับ
สว่างแดนดินมีรถส่ง
มีรถส่งครับ
ไก่ๆก็คุยกันเบิ่งนะครับเนาะสมัครน้ำก็ได้เอาขอบคุณครับผม
ครับผม
เพิ่นจัดสายพัฒนามาให้พี่ให้น้องครับมื้อนี้สุดยอดครับ แม่ลูกลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
เปิดเท่าไหร่เนาะครับเนาะ
77ครับ
77,000ตอนนี้แม่ท้องว่างหรือทับแล้วครับนี่
กล้วยซื้อมาครับกล้วยซื้อมาพอหันรู้เลย
กะบ่ทัน ตรวจสอบเนาะกะคุยกันท้องว่างเนาะครับเนาะเอา แม่ลูกลูกตัวผู้ สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
บ่ได้แพงเลยครับเด้อสิบ่ร้อย แปด30อยู่บ่
ประมาณ130เนาะครับเนาะบวกลบ
ประมาณ
ผู้น้อยนี่เป็นลูกที่ใดเนาะครับเนาะ
ลูกสองบ่ครับลูกสองเนี่ยละลูกตัวที่สอง
ถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สามมันเถอะในท้องนี่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
เปิดที่77,000ต่อรองได้เนาะครับเนาะราคานี่
ต่อรองเลยครับ
เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
089
089
008
008
5187
5187ห้อย
เบิ้ม
ห้อยเบิ้มทั้งเสกาบ่เหรอ
สว่างครับสว่าง
สว่างแผ่นดิน
บ้านเดียวก็นั่งสับลาบอยู่นี่ละฮะ
เพิ่นเห็นนั่นเห็นมาทั้งกันคุยกันอันว่ามันมาน้ำห้อยทั้งเสกา บ่ได้ถามเพิ่นจักเทื่อเจ้านี่เขาก็ถามเป็นเทื่อแรกนี่แหละพี่น้อง ห้อยเบิ้ม
มีแม่นางเด้อ
แล้วก็มีสาว
แม่สาวอีก
แม่สาวเนาะครับเนาะเท่าไดครับแม่สาวตัวนี้
เอิ้น40
40,000 45
ครับ
เอาผู้ใดมักแม่สาวครับ
เอิ้น
ต่อรองได้
ได้ครับ
หลายเติบ
หลายเติบ
ครับผม สูงเท่าใดเนาะครับเนาะ
สูง127อยู่หรอก
127นาะครับเนาะเอาให้เบิ่งไทยแม่สาวครับพี่น้อง ย่างดีเนาะครับเนาะบ่มีถกมีถอน
ประกันครับ
ประกันตำนี้ให้โอ้เครื่องบางใหญ่ครับแม่นี่เอาแม่สาว มันก็ย่างไปไกลจักหน่อย เอาย่างไม่พี่น้องเบิ่งกันนะนี่ล่ะขาดีบ่ย่างดีบ่ สาวน้อยครับ ตื่นกล้อง เปิด45เนาะครับเนาะต่อรองได้ยาวๆครับผมเอาฝากเบอร์โทรอีกจักบาทนะครับผม
ต่อรองได้ 089
089
008
008
5187
5187ห้อยเบิ่มทั้งบ้านไหน
น้องซ่าครับ
หนองชาติสว่างแดนดินเอาครับผม ทีมงานห้อยเอกห้อยกุ้งประมาณนี้แหละทีมงานเพิ่น มาหลายครับทั้งสว่างแดนดินเฮา
ลูกน้องทีมงานซุ่มนี่แหละ
ครับผม
ลูกพี่ทั้งหลายแหล่นี่ละ
ครับผมจักไปลูกพี่ลูกน้อง เอาขอบคุณหลายๆห้อยเพิ่นได้แม่สาวแล้วก็แม่ลูกเนาะครับเนาะมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ มาก็มาเว้ามาคุยกับเพิ่นเบิ่ง แม่ลูกตัวนี้ของไผเนาะครับเนาะ
แม่ลูก
ของไผบ่นี่
เสียขาวนี่แหละนี่
นี่ล่ะค่ะของนายก
เจ้าคือบ่ปากของเขา
ลักเลี้ยงอยู่
เออน้ำกันละ
นะ
แม่ลูกลูกตัวเมีย เปิดเท่าไหรครับแม่ลูกตัวนี้
83
83,000แม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่น
โอ้ลูกสาวนี่เป็น พ่อได้มาเนาะนี่เนาะ พ่อตัวเนาะ แม่สูงเท่าไหรครับ
ตามหาอยู่
135ตอนนี้แม่ท้องว่างหรือทับแล้ว
ท้องว่าง
แม่ท้องว่างเนาะเป็นลูกที่ใดครับสาวน้อยนี่
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะครับเนาะ
แม่น
ถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สองแต่ว่าตอนนี้ท้องว่างอยู่ เปิดเท่าไหร่กันล่ะครับ
83ครับ
83ต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรไว้ครับผม
ได้ 088
088
44
44
736
736 44
ครับ
หอย ยงทางสว่างแดนดินเนาะครับเนาะทีมงานสว่างแดนดินมาหลายครับพี่น้อง ได้แม่ลูกลูกตัวเมีย มาฝากพี่ฝากน้อง เอา สูงเท่าไหร่ก็ล่ะครับแม่เพิ่นนี่
135
135เนาะครับเนาะเอาได้แม่ลูกลูกตัวแม่มาฝากพี่ฝากน้องของหอยยงขอบคุณครับผม ครับผมฝากไว้เด้อมีรถส่งบ่ห้อยของเขา
นี่ครับ
อ่ะมีรถพร้อมส่งใกล้ๆก็คุยกันเบิ้ง ครับ ยงชัยฟาร์ม ฝากไว้ครับ แม่ลูกเท่าไหร่เนาะครับนี่ ของเจ้าอยู่บ่ห้อย
หลายใกล้เคียงเลย
ของห้อยได้นอนทั้งนี้
นี่นะครับนี่
ห้อยเสียงรอบ่
โอ้ครับครับครับ
แม่ลูก ลูกตัวแม่
ลูกตัว
ย่างไปพุ่น
เออตัวนั้นแหละครับลูก
เปิดเท่าไหร่แล้วครับ
เปิดไว้130,000
130,000แม่ลูกลูกตัวแม่ ตอนนี้แม่ท้องว่างหรือทับแล้ว
ฮะ
ท้องว่างหรือทับไปแล้ววะ
ทับแล้วทับเบิ่มจูเนียร์ไว้2 เดือนแล้ว
เบิ้มจูเนียร์2 เดือน
ครับครับ
มีใบมีหลอด
ครับมี
มีใบมีหลอดเอกสารครบ2 เดือน เป็นลูกที่ใดครับในท้องเบิ้มจูเนียร์
เออเบิ่มจูเนียร์อยู่ในห้องแต่ว่าตัวนั้นมันลูกเจ้ามาจากไหนบ่จักตัวนั้น
ครับผม เป็นลูกที่สองบ่ในท้องนี่
ครับลูกที่
ลูกที่สอง
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับควายเฮา
โอ้ย
130ได้ป่ะครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกตัวเมียแล้วก็ท้องเบิ้มจูเนียร์มีใบมีหลอด เปิดเท่าไหร่กันล่ะครับ
เปิดไว้130,000
130,000
ครับ
อ่ะต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดมักเบิ้มจูเนียร์ครับ130,000แม่ลูกลูกตัวแม่ แล้วก็ตัวนี้ก็ ลูกตัวแม่คือกันเนาะ
ครับลูกตัวแม่
แม่ลูกลูกตัวเมีย ท้องหรือเปล่าครับนี่หรือยังไงหรือท้องว่าง
โอ้ยันห้วย ตัวนี้ห้องว่างอยู่ครับ
ท้องว่างนะครับเนาะคุยกันราคาท้องว่าง
หรือสิติดแล้วครับเขาเจ้าสมแล้วสมพอพันธุ์ไหม ครับสมแล้วสม
สมแล้วนะครับเนาะ
3-4 เดือนแล้วเหรอครับ
ผสมตัวประมาณ 3-4 เดือน
ครับ
สูงกับประมาณ130กว่าครับพี่น้อง130บวกตัวนี้
36 37สิบ่ได้บ่
137 ครับผม
ครับ
136 37ประมาณนี้ แล้วก็ลูกสาว น้อยๆทั้งพุ่น
ครับครับ
แม่ลูกลูกตัวเมียเปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
อืม เปิด130,000เหมือนกันแล้วครับ
130,000นะครับเนาะ
ครับครับ
ตัวนี้สมโตเนาะ
ครับสมตัวตัวนี้
ฝากเบอร์โทรนะครับผม
086
086
222
222
7220
7220
ครับ
ห้อย
ประยนต์ครับ
ประยนต์ทั้งเสกานะครับเนาะ
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับ
ผู้ใดมักสายพัฒนามาทางนี้เนาะครับเนาะใส่เบิ่มจูเนียร์ไว้ประมาณ2
ครับ
เดือนแล้วมีใบมีหลอด
ครับ ครับครับมีใบมีหลอดครับ
เอกสารครบ ครับผม แล้วก็ ทั้งนี้โคมแม่ลูกแม่สูงครับตัวนี้ได้แม่สูงขึ้นมา
ครับได้สูง
แต่ว่าทับพอบ้านเนาะครับเนาะ
ครับพอบ้าน
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับ
130,000คือกัน
ครับ
มาโคมใดก็มาว่า
ลูกแรก ครับ
มาคุยกันเบิ้งมีรถส่งน้อยเนาะของเขา
ครับมีเราส่งพร้อม
ไก่ๆก็คุยกันเบิ้ง
ครับ
200 กิโลส่งฟรีครับผมเอา
ครับครับครับ
ทีมงานห้อยนัดเซกาครับห้อยประยนต์ขอบคุณครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อทางตลาดโคกระบืออำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร เปิดทุกวันอังคารครับมาพบมาพ้อกันได้ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ